สวัสดีครับ ผมเกิกชัยมีนาโตลี ผมชื่นชอบการตกปลาและการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจครับ ผมได้เห็น เรนเจอร์ แร็พเตอร์ ตั้งแต่ตอนเปิดตัว ได้ดูรีวิวจากสำนักต่างๆนะครับ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะครับ ที่จะได้มาชมการผลิตรถที่ผมกำลังจะเป็นเจ้าของ ตามมาชมเลยครับ
ในการประกอบของเราเนี่ยเรามี
ครับ
robot มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตัว
โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตัวเยอะมากเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ และตัวนี้นะคะคือซุ้มล้อ ซึ่งเป็นวัสดุ composite ของ Ford Ranger Raptor คุณสมบัติของวัสดุ
อ๋อ
composite ตัวนี้นะคะ มีน้ำหนักเบา ทนทาน ต้านทานต่อการเกิดรอยบุบนูนนะคะ
ที่นี่คือ paint shop นะครับ หรือเราเรียกว่าโรงพ่นสี process แรกก็คือในส่วนของการเตรียมผิวการล้าง เราจะใช้เทคโนโลยีตัวหนึงก็คือเรียกว่า low dip ถ้าเป็นระบบที่อื่นน่ะเขาจะเป็นจุ่มในแนวดิ่ง แต่ของเราใช้หมุน สามร้อยหกสิบ องศา
ก็คือเคลือบทุกจุดเข้าทุกจุดอ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โห เครื่องมันทันสมัยจริงๆเลยครับ
ที่นี่เขาเรียกว่า Pre-wet Paint
อืม
คือการพ่นสี primer base แล้วก็ clear clear ก็คือสีเคลือบ
ครับผมแล้วมัน
ภายในครั้งเดียว คือทำให้สีมีความสวยงาม
อ๋อแล้วติดทนนาน
ครับผมเพราะ ติดทนนานครับเพราะว่าเราใช้
ครับ
robot ในการพ่นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการควบคุม
ครับ
สีทุกคันจะคุณภาพเหมือนกันก็คือมีความหนาแล้วก็สวยงามเหมือนกันทุกคันครับผม
อ๋อ อืมครับ very good
ตอนนี้คุณต้นได้อยู่ในส่วนของโช้ค absorber นั่นเองนะครับ
อืมอันนี้แหละที่ผมอยากมาเห็นด้วยตาเนี่ยครับ
เราประกอบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ในการ control ซึ่งเรามั่นใจว่าโช้คทุกต้นจะถูกประกอบอย่างมีคุณภาพ และได้มาตรฐานทุกๆคันนะครับ
สุดยอดของโช้คเลยนะเนี่ยครับ
ใช่ครับ
อยากได้ไปนอนกอดที่บ้านสักวันหนึ่งได้ไหม
โอ้เราให้สี่ต้นเลยครับเมื่อคุณซื้อ
โอ้โหตีต้นเลยครับ
นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed ที่ทาง ฟอร์ด ได้เลือกใช้ใน Ranger Raptor ครับ
ดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตั้งสิบ speed
ตัวเกียร์นี้จะถูกประกอบเข้ากับตัวเครื่องยนต์ทางด้านหลังนะครับซึ่งเมื่อประกอบแล้วเราจะมีการ
ครับ
test ระบบ ratio เกียร์ต่างๆด้วยนะครับ
อ๋อก็คือต้องเช็คระบบอีกรอบนึง
ใช่ครับ ทาง ฟอร์ด เองได้ใส่ใจในการเติมของเหลวและการ test ระบบต่างๆเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ
อ๋อ แสดงว่าแม่นยำมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราทดสอบ Water Boost การรั่วซึมของน้ำเสร็จแล้วเนี่ยผมจะนำรถไปทดสอบที่สนามทดสอบ ซึ่งเป็นการจำลองสภาพถนนต่างๆกันครับ ซึ่งวันนี้คุณต้นจะได้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบกับเราครับผมเชิญครับ
ดีใจจริงๆครับผมก็ยังนิ่มมากเลยอยู่นะครับ นิ่มครับ นิ่มจริงนิ่มจริงครับผมได้มาเห็นการผลิตเจ้า เรนเจอร์ แร็พเตอร์ จึงทำให้ผมประทับใจมากๆครับผมอยากจะไปรับรถวันนี้เลยจริงๆครับ